สวัสดีครับ Boat MC นะครับ วันนี้โบ๊ทจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่โบ๊ทใช้ในช่วงนี้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับพวกเรื่องสิวนะครับช่วงนี้ เพราะว่าหลังจากกลับจากค่ายรดเนี่ยหน้าเป็นสิวเต็มไปหมดเลย ก็ อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวมันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังดีเลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องนี้พอดี อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของ cleansing นะครับก็เป็นพวกโฟมนะครับทำความสะอาดนะครับพวก cleanser พวกนี้ ก็จะ ในเรื่องขจัดความมันนะครับสำหรับโบ๊ทก็เป็นเจ้าตัวนี้ครับก็คือครีมโนบุตัวนี้ครับก็ช่วยเรื่องของความมันได้ดีทีเดียว แล้วก็ อาจจะไม่ได้คุมมันนะครับแต่ว่าล้างหน้าได้สะอาดหมดจดดีนะครับโบ๊ทชอบมากเลย ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันด้วย แล้วก็พวกที่มีสิว พวกที่มีสิวอุดตันหรือว่าสิวเสี้ยนนะครับ อันนี้ใช้ได้ดีเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แค่ 120 กว่าบาทเอง ใช้ประมาณ 2 เดือน โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมผสมด้วย ซึ่ง โบ๊ทแพ้น้ำหอมในเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็ Clinda M นะครับ ส่วนเรื่องนี้ Clinda M ก็คือเป็นตัวยาแต้มสิวนะครับที่ ใช้ดี เพราะว่า แต้มแล้วก็ยุบภายใน 2-3 วัน คิดว่าโอเคเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแค่ 50 บาท อย่างมากก็ 55 บาทอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่บางร้านนะครับก็ นะครับโอเคเลยเจ้ายาตัวนี้ก็คือแต้มสิวอักเสบได้ดีทีเดียว หลังจากที่แต้มสิวอักเสบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องรอให้ พวกยาพวกนี้ซึมแห้งไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะลงด้วย Essence ตัวนี้ครับ นี่คุณหน้าคุณตากันดีไหมครับ SK2 นั่นเองครับ ก็คือว่า เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ได้มาเป็น sample ได้จาก The Mall นะครับ ก็ขนาด 10 ml ก็ลองใช้ดูก่อนช่วงแรกทีนี้ประทับใจก็เลยไปถอยขวดใหญ่มา ซึ่งไม่ได้เอามาที่นี่ครับเพราะว่าตอนนี้มาเที่ยวทะเลครับ ก็ เอาเป็นขวดเล็กมาแล้วกันแบ่งใส่ขวดเล็กมาแล้วก็มาใช้ที่นี่ เพราะว่าถ้าขวดใหญ่มาคงจะเทอะทะน่าดูเลยก็เลยเป็นขวดเล็กตัวนี้นะครับ ก็เลยเอามาใช้ดูนะครับ ก็ดีทีเดียว พอประทับใจประทับใจประทับใจพอสมควรนะครับ พอลง essence ตอนนั้นเสร็จแล้วก็จะตามด้วย ฮาดาลาโบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวให้ความชุ่มชื้นครับ เป็น Hyaluronic Acid นะครับ Moisturizing Lotion ก็ช่วยความชุ่มชื้นได้ดีทีเดียว แล้วก็ทาก่อนนอนได้โอเคเลย แล้วไม่มีความมันเกิดขึ้นเลยครับ ก็ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่มีพวกสารที่ก่อการระคายเคือง จะเป็นพวกน้ำหอมหรือว่าเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าพวกสีนะครับ พวกนี้จะไม่มีแล้วก็ใช้ดีทีเดียว นะครับโอ้ลืมไปลืมไป ลืมโทนเนอร์ครับ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ของ Giffarine นะครับ เป็นStay C 50รุ่นไอดอลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดี ก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับสำหรับผมคิดว่ามันจำเป็นมากทีเดียว เพราะว่า อะไรล่ะ ผมเป็นคนผิวมันด้วยก็เลยต้องใช้เป็นคนผิวมันค่อนข้าง มันแล้วก็เป็นผิวผสมอย่างเงี้ยครับ ต้องใช้พวกโทนเนอร์เช็ดเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่เช็ดแล้วมันจะทำให้ เกิดสิวอุดตันได้สำหรับผมนะครับ เพราะว่าพวกน้ำมันอะไรเงี้ยมันเยอะพอสมควรบนหน้าผม จากนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ เคยใช้แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นยี่ห้ออื่นแล้วก็กลับมาตายรังเหมือนเดิมก็คือกลับมาใช้ตัวนี้ตัวเดิมก็คือ Repairing Treatment ของ Giffarine นะครับตัวนี้ ใช้ดีทีเดียวเพราะว่าช่วยในเรื่องของสมานผิวแล้วก็พวกรอยสิวแล้วก็สิวอักเสบจะยุบตัวลงได้ดีมากนะครับก็ แล้วมันก็จะมีส่วนผสมของยีสต์เบต้ากลูแคนนะครับตัวนี้ช่วยเรื่องของ รอยสิวที่บอกไปรอยแดงพวกนี้ครับ ช่วยได้ดีมากทีเดียวก็คือกลับมาตายรังแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสมาชิกก็ ราคาไม่แพงครับแค่300กว่าบาทเองตัวนี้นะครับใช้ได้นานครับใช้นานแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะครับซึ่งแพ้บอกเลยว่าแพ้น้ำหอมในเครื่องสำอาง ส่วนตัวนี้ครับ Biore เป็นตัวหนึ่งที่ไม่แพ้แม้ว่ามีแอลกอฮอล์ด้วย ก็คือใช้ตอนแรกใช้ซันนิกก่อนซันนิกนี้คือปราศจากน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์พวกนี้นะครับก็คือ ใช้ดีทีเดียวครับแต่ว่าเรื่องของผิวมันนะครับผลทาง cosmetic ทำให้ผิวมันแล้วก็อาจจะทำให้เกิดสิวอุดตันได้ถ้าเกิดล้างหน้าไม่สะอาดแต่ว่ากันแดดได้ดีมากเพราะว่าไปออกแดดค่ายรดเนี่ยนะกลับมาหน้าไม่ดำเลย5วันรู้สึกดีมากแล้วแต่ว่าพวกเรื่องสิวก็จะเกิดขึ้นนิดนึงเพราะว่าเรื่องความสะอาดในค่ายรดเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เน่ามากผมรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผมก็ผ่านมาแล้วแหละแต่ว่าก็อย่าให้ได้เจออีกเลยน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยมาเจอตัวนี้ครับเพิ่งถอยมาเมื่อวานเมื่อประมาณวันศุกร์วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยครับก็ใช้ดีทีเดียวเพราะว่าใช้แล้วหน้าไม่มันแล้วก็ซึมหายไปกับผิว นะครับแต่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์เยอะพอสมควรถ้าใครไม่แพ้แอลกอฮอล์ก็โอเคเลยแต่ถ้าแพ้แอลกอฮอล์ก็ขอแนะนำตัวอื่นแล้วกันแต่ถ้าไม่แพ้ก็ดีมากดีมากถูกด้วยแค่200กว่าบาทเอง นะครับ จากนั้นแป้งครับตัวนี้ครับคือปกติบางคนชอบใช้แป้งพวกแป้งแคร์พวกแป้งเด็กพวกนี้ครับใช้ในการทาหน้าครับแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่สมควรมันไม่เหมาะสมมากกว่าเพราะว่าแป้งพวกนั้นเป็นแป้งสำหรับทาเด็กนะครับแล้วมันมีอนุภาคเล็กมากแล้วมันก็จะทำให้อุดตันรูขุมขนได้ดังนั้นถ้าเกิดเป็นแป้งสำหรับทาหน้าผมคิดว่าน่าจะเป็นแป้งสำหรับทาหน้าโดยเฉพาะก็คือจะเป็นของอันนี้ก็ได้หรือว่าเป็นของยี่ห้ออื่นได้ผมประทับใจของกิฟฟารีนเพราะว่าใช้มานานแล้ว3กระปุกแล้วนี่กระปุกที่3น่าจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปถอยมาใหม่ไม่แพงเลยแค่200กว่าบาท โอเคเลยครับแล้วก็ ไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันด้วยนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผงพิเศษนั่นเองผงพิเศษสำคัญมากสำหรับผมเพราะว่า ถ้าเป็นสิวหรือว่าเป็นแผลจากรอยสิวเนี่ยใช้ในแต้มเนี่ยรับรองว่าอยู่หมัดอยู่หมัดตัวเนี้ย ไม่แพง10 บาท <laughs> ใช้แบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเปลืองไม่ต้องประหยัดทาเลยทาทั้งวันทาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแต้ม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 อยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งวันนี้คือที่แต้มก็คือช่วงที่เป็นสิวนะครับมันคือมันกำลังจะยุบแล้วแต่ว่าก็ต้องแต้มป้องกันเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกำเริบเสบสารขึ้นมาอีกก็เลยคิดว่า ดีทีเดียวตัวนี้นะผมเสียถ้าใครไม่แพ้พวกสารซัลฟาหรือว่าเป็นพวก แพ้พวก ยาฆ่าเชื้อสมัยโบราณอะไรเงี้ยผมคิดว่านี้โอเคเลยนะ แต่ก่อนไม่ใช่แต่ก่อนมันชื่อว่าผงวิเศษนะแต่ว่ามันดูเหมือนโฆษณาเกินจริงเกินไปก็เลยเปลี่ยนเป็นผงพิเศษแทนนะก็ดูดีแต่ว่าตัวยาก็โอเค ผมรับได้ใช้ดีนะ10 บาท ก็ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมารีวิวเครื่องสำอางที่ใช้ในช่วงปัจจุบันที่ใช้ในช่วงที่ไม่เป็นสิวจริงๆ แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากเรื่องของการดูแลผิวนะครับ การทำความสะอาดหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดล้างหน้าไม่สะอาด แน่นอนครับ สิวก็จะเกิดขึ้น อีกอย่างก็คือครีมบำรุงที่เราทาไปนะครับ ก็จะไม่ได้เห็นผลอย่างชัดเจน เนื่องจากว่ามันไม่สะอาดใช่ไหมครับ พวกรูขุมขนจะโดนปิดอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ครีมบำรุงนี้ไม่สามารถซึมซาบเข้าไปในผิวได้อย่างเต็มที่ ก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการดูแลผิวคือการล้างหน้าให้สะอาด การพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Boat MC